แอร์ไม่เย็น พัดลมคอยล์ร้อนไม่ทำงาน วิธีแก้ง่ายๆ จบด้วยงบแค่ 25 บาท หลังที่เราเจอปัญหากิ่งต้นขี้เหล็ก เข้าไปในตะแกรงของใบพัดลมนะครับทำให้มอเตอร์ไม่ทำงาน แล้วก็เกิดอาการที่เขาเรียกว่าตัวเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดฝาครอบมอเตอร์ออกมานะครับ โดยจะมีตัวล็อกอยู่แบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นไขควงปากแบนหรืออะไรที่มันเป็นลักษณะแบนๆนะครับทำการงัดเบาๆนะครับ มันก็จะเปิดออก พอเราทำการเปิดตัวล็อกครบหมดแล้วก็เปิดฝาครอบออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบที่เราเห็นในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีแกนมอเตอร์นะครับ และสิ่งสำคัญที่เราต้องทำการซ่อมแซมก็คือตัวเทอร์โมฟิวส์ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ตรงร่องด้านข้างนี้นะครับ นี่สายสีดำตัวเทอร์โมฟิวส์จะเป็นตัวสีขาวๆที่เราเห็นนี่นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ลองเช็คดูอีกทีก่อนก็ได้นะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ทำการเช็คนะครับ อันนี้สัญญาณขาดแน่นอน จัดการเปลี่ยนได้เลยนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จเราก็ทำฝาครอบกลับเข้าที่นะครับ แล้วทำการประกอบเข้ากับตัวระบายความร้อนข้างนอกนี่นะครับ ติดตั้งใบพัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้เราไปเช็คได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใช้กิ่งของต้นขี้เหล็กเลย ลมแรงเลยนะครับ แบบนี้แอร์ข้างในเย็นฉ่ำแน่นอน โดยงบเพียง 25 บาทเอง